สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอน 2 เทคนิคนะครับ แก้โดน pressing ไวโดนบีบบอลไวนะโดนบีบบอลไวแก้ยังไงโดนบีบบอลไวแล้วโลกนะครับก็มี 2 วิธีการแก้หลักๆนะครับใครที่อยากดูอยากรู้ก็ตามไปดูกันเลยครับผมไปใครที่อยากเติม eFootball ถูกกว่าเติมเองผมขอแนะนำ The Hunt Shop ถูกกว่าเติมเองมากเพจผู้ติดตาม 1.8 แสนขึ้นไปใครที่สนใจนะครับก็กดหน้าโปรผมได้เลยนะก็ผมใช้เพจนี้เป็นประจำนะทุกคนก็คุ้มนะครับเวลาเปิดแพ็คเนี่ยไม่รู้สึกเสียดายทองเลยนะครับก็อย่าลืมนะครับ The Hunt Shop เทคนิคแรกเลยนะครับเมื่อโดน press บอลไวนะผมก็จะแนะนำว่าให้เป็นการเนี่ยใจเย็นสู้นะครับแล้วก็ทำการเอานักเตะเมื่อฝ่ายตรงข้ามวิ่งมาระยะประชิดเราใช่ไหมให้เราทำการหันหลังให้นะทุกคนนี่ใช้หลังบังบอลนะครับแล้วก็ค่อยๆวนตัวเนี่ยตีวงออกห่างแล้วก็ไปจ่ายบอลให้ตัวอื่นนะครับนะไม่ต้องรีบนะทุกคนนะก็เหมือนในตัวอย่างที่ในคลิปที่เล่นให้ดูนะครับนี่ก็มีตัวอย่างอีกนะนี่ประมาณนี้ครับ พยายามหันหลังให้นะนี่นักเตะเขาจะแย่งบอลไม่ได้นะครับผม เราไม่ต้องใจร้อนนะเนี่ยเขาเพจไว้ใช่ไหมเราก็หันหลังบังให้บังเหลี่ยมไปเรื่อยๆบังเหลี่ยมมีมุมจ่ายก็จ่ายไปครับผมการที่เราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยเขาเนี่ยจะเป็นคนเสียเปรียบแล้วนะเพราะว่าเขาเนี่ยจะบีบบอลไวมาเรื่อยๆบีบมาเรื่อยๆแบบตัวเข้าเรื่อยๆตัวเข้าเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็จะเกิดพื้นที่โล่งมากขึ้นนะครับเราก็จะมี เวลาในการคิดเนี่ยว่าจะจ่ายให้ตัวไหนจะเล่นยังไงมากขึ้นเหมือนกันนะครับผมนะนี่ เราก็ไม่ต้องรีบนะใจเย็นนะเขาแบบเขาเข้ามาไวเราก็หันหลังให้นะครับเนี่ย ก็อยากจะแนะนำนะว่าควรมีค่า Physical Contact เนี่ยประมาณ 70 ขึ้นไปนะผมค่าความแข็งแกร่งเนาะถ้าน้อยกว่านั้นเนี่ยแบบแดงแป๊ดเลย 50 หรืออะไรเงี้ยอาจจะ ใช้เทคนิคเนี้ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่อาจจะเสียบอลง่ายนะครับเพราะว่าความแข็งแกร่งน้อยนะก็แนะนำว่า 70 ขึ้นไปแล้วกันนะครับนี่ หันหลังให้ครับแล้วก็วนๆออกซ้ายออกขวา มองตอนที่วนก็มองด้วยนะว่าจะจ่ายให้ใครนะครับผมนะนี่ฮะ แค่นี้ครับเขาก็จะแย่งบอลจากเท้าเราได้ยากมากเขาก็จะกลายเป็นฝ่ายที่หัวร้อนเพราะแย่งเราบอลเราไม่ได้สักทีนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคแรกนะครับสำหรับการแก้นะครับเวลาเจอผู้เล่นสายเพจบอลไวนะครับนะเข้าบอลไวบีบบอลเร็วนะครับมันก็จะมีอีกกรณีหนึ่งนะแบบว่าบีบเข้ามา2ตัวอย่างเงี้ยถ้าเขาเข้ามา2ตัวเงี้ยเราก็อาจจะไม่ได้วนบังเหลี่ยมนานนะครับเราอาจจะวนแป๊บเดียววนซ้ายวนขวานะครับแล้วก็จ่ายบอลหนีอะไรเงี้ยนะ มาถึงเทคนิคที่2แล้วนะครับเทคนิคที่2นั่นก็คือการใช้ skill นะครับผมเดี๋ยวจะเป็น skill อะไรไปดูกันครับไป skill นะครับก็คือ skill ที่มีชื่อว่า Double Touch นะครับผมนะจะเป็น skill ในการใช้เมื่อฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเข้ามาใกล้นักเตะของเรานะครับเราก็จะทำการใช้ skill เนี้ยสวนหน้ากับนักเตะที่วิ่ง pressure ไวเข้ามานะครับผมนะนี่ฮะ skill มันจะออก action ประมาณนี้ผมเป็นการเคาะบอลซ้ายขวา2รอบนะเขาเรียกว่า Double Touch นะครับนี่ฮะ เราจะใช้ก็ต่อเมื่อฝ่ายตรงข้ามเนี่ยวิ่งหน้าตั้งแบบวิ่งจี๊ดเข้ามาแบบจะเข้าบอลเราในระยะประชิดแล้วนะครับเราจะทำการกดจังหวะที่เขาวิ่งใกล้เข้าเรานะอย่าไปกดรอนะครับทุกคนให้เขาวิ่งมาแบบกระชั้นใกล้เราก่อนสักเห็น1วงกลมใต้ตีนไหมนั่นแหละประมาณใกล้ถึงวงกลมอ่ะเรากดท่าเลยนะครับผมนะเขาก็จะโดนเราหลอกแบบง่ายๆเลยนะครับทุกคน โอเค ส่วนนี้ก็คือวิธีการกด skill double touch นะครับ ทุกคนสังเกตปุ่มขวาไหมปุ่ม dash ที่เรากดวิ่งกันนะครับผมนะ เราจะทำการแตะปุ่ม dash 1ครั้งเร็วๆนะครับ แล้วก็สะบัดปุ่มเดินนะครับสะบัดอนาล็อกฝั่งซ้ายเนี่ยไปด้านหน้าของนักเตะที่ทิศทางนักเตะหันหน้าไปตรงนั้นนะครับนี่นะนักเตะหันซ้ายแล้วก็กด dash แล้วก็ปัดซ้ายเนี่ยหันขึ้นบนก็ dash ปัดขึ้นบนอย่างเงี้ยนะฮะนักเตะหันหน้าไปตรงไหนเราก็ปัดไปตรงนั้นนะครับ โอเค ทุกคนคลิปนี้ก็ใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับใครที่ดูใน TikTok ก็ฝากกด repost ด้วยนะ